เลือกฟังเพลงหรือเลือกฟังเสียงอะไรก็ตามเนี่ยที่มันดึงจิตลงมาสู่ตรงนี้ได้เนี่ยมันมีงานวิจัยมาทำให้คลื่นสมองเป็นเตต้ามีความคิดสร้างสรรค์แถมที่ลึกกว่านั้นฮะแต่ผมก็ยังงงอยู่นะแต่จากงานวิจัยที่ฝรั่งเศสที่ว่าเนี่ยเขาว่ามันทำให้หลั่งสารสื่อประสาทเนี่ยหลั่งสารที่ชื่อโดพามีนออกมาด้วยซึ่งเป็นสารแห่งความสุขเป็นสารความสำเร็จซึ่งที่แปลกใจคือจริงๆมันน่าจะหลั่งออกซิโตซิน <laughs> เป็นสารแห่งความรักนะแต่ว่าอันนี้เป็นงานวิจัยเขาก็หลั่งโดพามีนซึ่งดีทั้งคู่นะเป็นสารด้านบวกนะไม่ว่าจะเป็นเอนโดรฟินเซโรโทนินออกซิโตซินแล้วก็โดพามีนเป็นสารสื่อประสาทที่เราควรจะให้ร่างกายหลั่งมาเยอะๆเพราะมันจะทำให้ร่างกายเนี่ยสงบร่างกายมีความสุขแล้วก็ไปช่วยในเรื่องของระบบทางกายภาพอื่นๆได้มากมายครับผมดังนั้นนะเลือกฟังเพลงที่เหมาะสมนะฮะแล้วถ้าผมแนะนำเพิ่มเติมนะอันนี้ไม่แน่ใจว่ามีงานวิจัยอะไรไหมแต่โดยที่เชื่อมโยงองค์ความรู้เองเนี่ยไอเสียงที่น่าฟังที่สุดเนี่ยเขาได้ยินมาแล้วกันเขาว่าเป็นเสียงความถี่ต่ำๆเต้นเป็นจังหวะที่ไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่ตึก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 นะมันจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกเหมือนอยู่กลับไปอยู่ในท้องแม่เป็นเสียงหัวใจที่แม่เต้นตรงนี้ฮะแล้วก้นบึ้งของจิตใต้สำนึกของเราเนี่ยจะรู้สึกถึงความมั่นคงถึงความอบอุ่นเหมือนกับเราย้อนเข้าไปอยู่ในท้องแม่อีกครั้งหนึ่งที่มีแม่คอยปกป้องแม่คอยรักษามีคนคอยห่วงใยมีคนคอยดูแลยังไงก็ลองฝากไว้ครับว่าใครที่รู้สึกโหยหารู้สึกเครียดรู้สึกอะไรเนี่ยลองหาเสียงที่เป็นเสียงแบบต่ำๆเดี๋ยวนี้เขามีเพลงนะที่เรียกว่า minimalist เพลง minimalist คือเพลงที่ใช้ตัวโน้ตน้อยๆจังหวะไม่เยอะจังหวะไม่อะไรเนี่ยก็เป็นที่นิยมครับเพราะมันเป็นเพลงที่ใกล้กับจิตนะเพราะไอเสียงที่ออกมาเนี่ยเสียงตรงเนี้ยเริ่มต้นที่มนุษย์ได้ยินเสียงคือเนี่ยเสียงหัวใจเต้นของแม่ตุบตุบตุบเสียงที่น้ำครำอะไรไหลเวียนอยู่ในตรงนั้นนะครับนะแล้วเสียงตรงเนี้ยพอพัฒนาต่อมามาถึงเป็นพวกที่เราเรียกว่า rhythm section นะเหมือนที่พี่บุ๊คเขาเล่นเนี่ยก็คือพวกกลองพวกเบสเป็นเสียงให้จังหวะ หลังจากนั้นนะถึงจะเป็นพวก percussion อะไรขึ้นมาเป็นกลองเป็นอะไรขึ้นมาแล้วก็ต่อเนื่องมาเป็นพวกเครื่องสีเครื่องเป่าเครื่องสายต่างๆนะฮะเป็นเรื่องของสันทนาการตามมาครับผมยังไงวันนี้ก็อยู่กันที่ร้านกาแฟเรื่องขายแผ่นเสียงเป็นหลักแล้วก็มีเพลงดีๆมากมายนะก็เลยเอาเรื่องของเพลงเรื่องของเสียงเนี่ยมาแบ่งปันกันแล้วเดี๋ยวจะคือเสียงความถี่ต่ำนะที่จริงมันมีเสียงความถี่สูงด้วยนะเสียงที่เป็นเสียงของพวกเทวดาเสียงในมนุษย์ตรงนี้แก้วหูมนุษย์ได้ยินเนี่ยตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์เนี่ยแต่เสียงเทวดาเนี่ยจะได้ยินเสียงที่มัน ถี่กว่านั้นกังวานกว่านั้นจากคุณภาพของประสาทสัมผัสหูของพวกท่านนะฮะด้านเครื่องดนตรีของพวกเทวดาเนี่ยที่จะเป็นประมาณเครื่องทองเหลืองเราจึงเห็นอย่างท่านติชนัทฮันอย่างหมู่บ้านพลัมหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะใช้พวกระฆังที่เป็นเครื่องทองเหลืองกิ้งอย่างเงี้ย ทำไมรู้สึกฟังแล้วมันรู้สึกเหมือนสงบเหมือนมีความสุขเพราะมันเป็นเสียงเหมือนเสียงสวรรค์ รู้สึกว่าเป็นเสียงสวรรค์ติ้งแล้วมันจะกังวานไปไอ้ตรงนี้แหละเวลาประสาทหูสัมผัสเนี่ยมันจะไป connect เข้ากับความรู้สึกเหมือนกับอยู่บนสวรรค์นะแต่ที่ถ้าละเอียดยิ่งกว่าเสียงทองเหลืองก็เป็นเสียงพวกแก้วคริสตัลอะไรต่างๆเนี่ยจนตอนหลังเนี่ยมันแทบจะไม่มีวัสดุใน พื้นพิภพของโลกมนุษย์เนี่ยในการ generate เสียงที่มีความถี่ที่แบบละเอียดปานีตพิถีพิถันแบบนั้นซึ่งอันนี้เป็นของสงวนไว้สำหรับพวกที่เขามีอัตภาพที่เป็นภพภูมิระดับละเอียดละเอียดละเอียดที่กายละเอียดกายแบบเบานะฮะกายละหูตาอะไรประมาณอย่างนั้นครับผมนะครับโอเคครับอย่างวันนี้เรายังอยู่ในโลกมนุษย์ก็มาฟังเสียงจากไวนิลดีๆจากร้าน Record Duffy นะฮะของพี่บุ๊กอลงกตกันครับผมขอบคุณครับ